หนึ่งสิ่งที่จะกำหนดชะตาชีวิตเราทั้งวันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ครับ วันนี้ตั้มจะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับ คือตื่นเช้าขึ้นมานะครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันเครียดๆนะครับ ให้ออกไปดูต้นไม้ ไปดูธรรมชาติ ไปดู ท้องทุ่งที่มันรู้สึกปลอดโปร่ง แล้วเราจะลืมสภาวะความเครียดไป เราจะอยู่กับ เขาเรียกว่าพลังธรรมชาตินะครับ คือความคิดเรานะครับ มันก่อให้เกิดอารมณ์นะครับ แล้วก็อารมณ์เนี่ยมันก่อให้เกิดการกระทำนั่นเองนะครับ ถ้าวันไหนที่เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ ทั้งวันนะครับ คือความคิดเรามันเป็นสนามแม่เหล็ก มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันก็จะจูนคลื่นดูดสิ่งต่างๆ ดูดเหตุการณ์ต่างๆ ในแต่ละวัน ดูดความคิดที่วุ่นวายวุ่นวายหรือเครียดๆเข้ามานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ไปหาอะไรที่มันรู้สึกปลอดโปร่ง ก็ถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ เราก็จะมีสภาวะจิตที่ สุขภาพดีขึ้นทุกวันนะครับ คือ สมองดีอารมณ์ดี เดี๋ยวมันก็คิดงานคิดเรื่องต่างๆออกเองนะครับ ก็อย่าลืมครับลองไปทำกันดูวันละเล็กวันละน้อยนะครับ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันครับ อย่าลืมไปลองทำนะครับ